ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องครับสำหรับคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ว่าท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้มันจะจบลงอย่างไรแตงโมนิดาตายเพราะเดินไปฉี่ท้ายเรือจริงหรือไม่และบาดแผลที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากใบพัดเรือหรือว่าเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ซึ่งเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมาครับทางด้านของเสี่ยสมพงษ์เองก็มีการเดินทางเข้าไปพบกับ ดี เอส ไอ หลังเป็นผู้พบร่างของแตงโมนิดาเป็นคนแรกซึ่งก็มีนักข่าวที่เรียกว่ายิงคำถามกันรัวๆซึ่งก็มีคำถามที่หลายคนอยากรู้นั่นก็คือการจับศพแล้วพลิกหน้าศพซึ่งประเด็นนี้เสี่ยบอกว่ายืนยันไม่มีการจับแหงนหน้าแต่เป็นการรั้งไม่ให้เข้าไปข้างในใต้ท้องเรือขณะเดียวกันครับทางนักข่าว พี พี ที วี ก็มีการถามเสี่ยสมพงษ์นอกรอบนะครับซึ่งก็มีการเปิดเสียงให้เสี่ยฟังด้วยเป็นเสียงที่เสี่ยพูดว่าเอามือจับเชือกซึ่งคำตอบที่ได้เสี่ยบอกว่ามันเป็น เอ ไอ
เนี่ยเสี่ยเสี่ยพูดคำว่า จับเชือกอะ
ไอ้นี่มันเสริมไอ้นี่มันเสริมเสริม มันเสริมเสริมเทปอัดเสียง
เอ้าหมายถึงว่าไม่ใช่เสียงเสี่ยจริง
ก็ผมดูมาหลายหลายตอนแล้วตัวนี้มันเสริม มันจับเชือกจับเสื้อจับเสื้อจับเสื้อโอ้เธอเธอจบจบโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนที่ไหน
ๆอ๋อใช่ใช่ใช่ อันเนี้ย สรุปว่าไม่เสียงไม่ได้เสียงเสี่ยด้วยที่บอกว่า จับเชือกจับเสื้อ
จับ อ่ะก็มันมันไอเอ ไอ มันทำอย่างนี้
อ๋อ เอ ไอ เหรอ
ใช้ใช้เชือกดึงไว้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ผมใช้มือจับเชือก เอามือเอามือจับเสื้อ
ล่าสุดครับในรายการเจาะข่าวเด็ดอาจารย์โต้งครับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงษ์ภูตระกูลนักอาชญาวิทยาออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับคดีของแตงโมนิดาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังเสี่ยสมพงษ์เดินทางเข้าพบ ดี เอส ไอ โดยอาจารย์โต้งบอกว่าอย่างแรกต้องให้ความยุติธรรมกับเสี่ยก่อนเพราะเสี่ยอาจจะเป็นจิตอาสาจิตใจดีอยากจะมาช่วยหาร่างแตงโมจนกระทั่งพบร่างแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ในอีกมุมหนึ่งที่คนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะคนไปร่วมหากันเป็นร้อยแต่ไม่มีใครเจอแต่ปรากฏว่าคนที่เจอคนแรกคือเสี่ยสมพงษ์ประการแรกส่วนประการที่สองคือหลังจากที่มีการให้ข้อมูลกับ ดี เอส ไอ แล้วนักข่าวมีการสอบถามเสี่ยสมพงษ์ว่าทำไมถึงไปหาแล้วก่อนหน้านี้ได้เคยออกมาช่วยหาแบบนี้ไหมไม่ว่าจะเป็นเคสอื่นๆที่เคยมีคนจมน้ำแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องเหมือนว่าน้องแตงโมมาดลใจซึ่งก็มีข้อคำถามเกิดตามมาว่าทำไมน้องถึงเลือกที่จะมาดลใจเสี่ยสมพงษ์ทำไมไม่ไปดลใจพี่ชายดลใจคุณแม่เพื่อนรักคนสนิทหรือแม้กระทั่งคุณเบิร์ตทำไมถึงต้องเป็นเสี่ยสมพงษ์เป็นคำถามที่สังคมอาจจะตั้งคำถามได้ประการต่อมาคือมีการพูดถึงเรื่องโคลนที่พบบริเวณท้ายทอยของแตงโม ลักษณะที่อาจจะเกิดขึ้นได้หรืออะไรก็ตามพวกนี้สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นคำถามตามมาอีกว่าเป็นไปได้หรอถ้าบอกว่าตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเมื่อตกไปแล้วด้วยสัญชาตญาณคนเนี่ยมันก็จะต้องพยายามว่ายน้ำเอาตัวรอดถึงแม้จะมีบาดแผลก็ตามเพราะว่าผลการชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตของแตงโมเกิดจากการจมน้ำแต่บาดแผลมันเกิดขึ้นก่อนซึ่งคนเราเนี่ยตกน้ำไปก็ต้องพยายามตะเกียกตะกายเพื่อเอาตัวรอดร่างกายมันไม่ได้อยู่นิ่งอยู่แล้วซึ่งถ้าโคลนติดอยู่มันก็ต้องหลุดออกถูกไหมและต่อให้ร่างกายจะจมไปอีกด้วยกระแสน้ำมันก็ต้องหลุดซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ได้บอกว่าเสี่ยสมพงษ์เกี่ยวข้องหรือไม่แต่ก็ตั้งข้อสังเกตจากการที่ให้สัมภาษณ์ขณะเดียวกันครับอาจารย์โต้งยังพูดถึงกรณีเสียงปริศนาที่อยู่ในคลิปของแตงโมด้วยนะครับที่บอกว่าเอาเพื่อนมานี่ก็ต้องยอมรับว่าเสี่ยก็แฟร์นะที่พูดทำเสียงคล้ายๆเสียงปริศนาซึ่งมาถามว่าเทียบกับคลิปเสียงได้ไหมก็ต้องบอกว่าเทียบได้ไม่ว่าจะเป็นการฟังจากโทนเสียงและอีกวิธีคือการใช้วิทยาศาสตร์โดยให้ผู้เชี่ยวชาญพิสูจน์เส้นเสียงว่าทั้งสองเสียงเกิดจากคนคนเดียวกันหรือไม่ซึ่งเชื่อว่าเดี๋ยวทาง ดี เอส ไอ ก็มีการเช็คอาจารย์ต้องบอกว่าต้องยอมรับความจริงว่าเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยหลายข้อสงสัยไม่ได้ถูกอธิบายแต่ตอนนี้ ดี เอส ไอ มาทำการสืบสวนเชื่อว่าทุกข้อสงสัยเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ จะสามารถอธิบายได้เพราะมีทั้งเครื่องมือในการที่จะพิสูจน์หรืออำนาจตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการเชิญให้คนมาให้ถ้อยคำซึ่งถ้ามาให้ถ้อยคำแล้วพูดไม่จริงก็ต้องโดนข้อหาให้ความเท็จอีกและอีกอย่างก็ยังมีอำนาจในการเรียกเอกสารตัวพยานต่างๆที่อาจจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงคดีมาได้ด้วยส่วนเรื่องความเร็วเรือของเสี่ยสมพงษ์ที่ยังเป็นข้อคำถามของสังคมนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าไปย้อนดูคลิปเก่าเราจะเห็นได้ว่าทั้งประชาชนกู้ภัยตำรวจไปตามหาร่างแตงโมกันมากมายเป็นร้อยคนแต่เท่าที่ดูคลิปตอนเสี่ยแล่นเรือไปซึ่งใช้ความเร็วอยู่เหมือนกันแล้วก็ไปจุดที่เชื่อว่าเจอแล้วก็พบเจอจริงๆซึ่งก็มีคำถามตามมาว่าโดยปกติการค้นหาร่างเนี่ยมันต้องค่อยๆหาไม่ใช่เหรอเพราะว่ามันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแต่จากคลิปเหมือนเป็นการพุ่งไปที่เป้าหมายเลยเหมือนรู้ว่าอยู่จุดไหนซึ่งก็ต้องย้อนไปดูว่าก่อนเจอร่างน้องแตงโมเสี่ยสมพงษ์เอาเรือออกมาจากที่ไหนมีการตามหามาจากจุดอื่นก่อนหรือไม่หรือออกจากจุดสตาร์ทแล้วมาเจอร่างน้องแตงโมเลยหรือไม่ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าแปลกมากๆ
ใช้ใช้เชือกดึงไว้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ผมใช้มือจับเชือก เอามือเอามือจับเสื้อ